ห้าขนมเซเว่นที่น่าสนใจ วันนี้นะครับก็จะมากินขนมในเซเว่นกันอีกแล้ว จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลย นี่ อันนี้มันคืออมยิ้มนะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เป็นลูกอมแหวน แล้วก็มีอันเนี้ยน่ากินมากอ่ะเห็นปะเป็นมาร์ชเมลโล่นะ แล้วก็มีนี่เลยเป็น กัมมี่นะ อย่างแรกที่เราจะมากินก็คือ สอง อันนี้เลย มันดูน่ากินมากเลยนะเพื่อนๆ มันเป็นมาร์ชเมลโล่กลิ่นผลไม้รวมนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอันละ สิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ พอดีว่าหาบิลไม่เจอนะเพื่อนๆ ดูอันไหนก่อนดีอ่ะ ดูพิซซ่าก่อนเนาะ แกะเลยนะ มาแล้วว้าว พิซซ่ามาร์ชเมลโล่น่ากินไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราแกะอันนี้อันนึงเลย อันนี้เหมือนเป็นขนมปังฮอทดอกหรือเปล่า ดอกของเรา เฮ้ย น่ากินไหม เอาละเดี๋ยวเราจะมากินเลยนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม เฮ้ย มันไม่รู้อันนี้อร่อย รสชาติดี มันมีกลิ่นของส้มด้วยนะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนมีกลิ่นกล้วย อืม อร่อยอ่ะ ชิ้นต่อไปนี่เราจะมาดูแหวนกันเป็นลูกอมริงป๊อปจัมโบ้กลิ่นครีมโซดา เฮ้ย สีฟ้าด้วยนะ กลิ่นครีมโซดาอันนี้อันละสิบบาทนะเพื่อนๆ มาแล้ว ใส่นิ้วนี้เลย นิ้วชี้ <laughs> ใส่ไม่ได้นะนิ้วใหญ่ใส่ได้แค่นี้ <laughs> เอาเป็นนิ้วก้อยแล้วกัน นิ้วใหญ่ อ่า นิ้วก้อยใส่ได้ เห็นไหมรวมด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาชิมเลย อืม อร่อย มันออกเหมือนโซดาจริงๆนะ มันเหมือนบลูเบอร์รี่โซดาเพื่อนๆ อืม ดี ยังเหลืออีกสองอันนะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้เลย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นลูกอมเหมือนกันนะ มันชื่อว่าอมยิ้มกลิ่นส้ม แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ มาในรูปแบบเฟรนช์ฟรายนะเพื่อนๆ ดูดิ มาแล้ว มันคือเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายลูกอม อืม อันนี้ก็อร่อยอ่ะ มันเป็นกลิ่นส้มกับสตรอเบอรี่จริงๆ อันบนก็คงจะเป็นส้มอะนะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อืม อืม อร่อยทั้งสองอันเลย หวานหวานแนวผลไม้นิดนึง อันนี้ให้ความรู้สึกแบบซ่าเหมือนกับดื่มน้ำโซดาแหละ อันสุดท้ายนี่เลยนะครับ เป็นวุ้นสำเร็จรูปผสมเจลาตินกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นกลิ่นบลูเบอรี่กลิ่นองุ่นนะ เป็นคา gummy เป็น gummy รูปรถนะเพื่อนๆ มาดูกันอันละสิบบาทนะอันนี้ โอ้โอ้ นี่มีรถหลายคันเลยนะฮะ สีฟ้า สีเดียวกับแหวนเลยอะดูดิ อืม สีม่วงนะ น่าจะองุ่นแล้วก็สีแดงสตรอเบอรี่ อืม อร่อยอ่ะ มีใครชอบกิน gummy ไหม สามสีเลย รสสามสีกินทีเดียวสามสีไปเลย นี่คือเรื่องราวในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับและอยากจะให้ไปหาอะไรในเซเว่นมารีวิวอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับไปแล้ว บ๊ายบายเฮ้ยแข็งแรงนะเนี่ยไม่หลุดไม่หลุด
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.